สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ Raindrop นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Home of Raindrop นะคะ เป็นชื่อของชื่อของแผนที่นะคะ Home of Raindrop ช่อง Raindrop นะคะ ขอต้อนรับพี่ๆทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็คือมื้อนี้สิพาเขามาเบิงเอ่อ เขามาเบิง บ้าน จะว่าบ้านหรือหรือเปล่าก็บ่แน่ใจ เป็นปราสาทนะคะ ไบโอมที่ถูกสร้างขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็เล่นคนเดียวนะคะ เล่นแบบว่าเล่นคนเดียวอุตลุดนะคะ เอ่อ เวลาออฟไลน์คือมันดีเนาะ เวลาฝนไปนั่งขายของอยู่ตลาดเนาะ เอาผัก เอาผักเนี่ย พวกผักที่ปลูกปลูกไว้นะคะ ไปขายของที่ตลาดอัน เอากะ มันกะแบบว่าพอได้เล่นพอได้สร้างบ้านระหว่างที่แบบว่าบ่มีลูกค้ามาซื้อผักนะคะ ก็เป็นเกมที่ดี แบบเล่นเล่นแล้ววางมือบ่ได้เลย เผลอแป๊บเดียวก็ต้องมาเล่นห่าลางเที่ยเวียกงานการบ่สร้างนะคะ นั่งเล่นเกมนั่งสร้างปราสาทนะคะก็วันนี้สิพาพี่ๆเขามาเบิ่งหนังหลังจากที่ไปแอบสร้างบ้านผู้เดียวนะคะ สิย่างเฮ็ดหยังกะดอกกะเดี้ย เออ ไปแอบสร้างบ้านผู้เดียวนะคะก็ เอ่อ หาของหาของสร้างบ้านโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ สิพามาอัปเดตเบิ่งว่า บ้านของฝนน่ะ มีความสวยงามอัปเกรดขนาดไหนนะคะ แล้วก็สิเบิ่งสิสิบอกแผนนะคะ บอกแผนสิพามาอัปเดตให้เบิ่งทุกๆอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละหนึ่งวันนะคะมื้อนี้วันอิหยังบ่รู้นะคะ แต่ว่า เอ่อฤกษ์งามยามดีเนาะ ก็เลยพาพี่ๆมาเบิ่งนะคะ ไปกันเลย เย่ เย่ เอามันเย่จั่งใดเย่ ตีแหม <laughs> กดเย่บ่เป็น เขาเย่จั่งใดวะ เย่ไปกันเลย เอาบ่แม่นมันมันบ่ไปเลยเว้ยเฮ้ย เย่ <laughs> เอาเฮ็ดจั่งซี้ติ เย่ไปเลย ไปกันเลยนะคะ โอเคนะคะกะ เอ่อสลับกล้องแล้วนะคะ อันนี้ก็พามาเบิ่งนะคะ บ้านพักชั่วคราวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ้านหลังแรกนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ไกลเนาะ อันนี้ก็เลยมาเบิ่งอ่าแบบว่าเป็นปราสาทนะคะ ปราสาททรงวงกลมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแผนที่ก่อนสิได้มาอธิบายตรงนี้ให้ถูกนะคะ เดี๋ยวขอวับไปนะคะ วับไปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดตัดจบตอนกลับมานะ ว้ายแล่นไกลเอา ขึ้นมาฮอดเทิงๆเลยว่ะ โอ้ยนาฬิกาเล่นไป นี่นะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเอ่อแผนที่ที่เฮ็ดไว้โดนแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นบริเวณบ้านหลังแรกนะคะ ที่มีซากุระนะคะ ซากุระนี่ก็คือ อ่าไบโอมนี่นะคะ เป็นไบโอมหญ้าหญ้าพื้นที่สีเขียวแล้วก็มีทรายนะคะ มีทรายมีเตานะคะ แล้วก็ เอ่อซากุระนะคะไป ไปตัดนะคะ ไปตัดไปแต่งกิ่งมาจากพูนนะห่างห่างจากหม้องนี้ไปประมาณ สองพันบล็อกนะคะ ไปได้ ต้นซากุระมาสามต้นนะคะ แล้วก็ปลูกตัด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 แล้วก็ปลูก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 นะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นซากุระสีชมพูเอ่อสวยงามจังซี่นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะหม้องบริเวณหม้องตรงนี้นะคะสิเป็นเหมืองนะคะ เป็นเหมืองนะคะสิเจาะลงไปข้างใต้ล่างนะคะ เป็นเหมืองเอาแล้วก็ <laughs> เอ่อแท่งยาวๆนี่ก็คือสะพานนะคะสะพะจะเป็นสะสะพานแบบว่า สะพาน สะพานเมือง ญี่ปุ่นเป็นหลังคาแดงนะคะ อันนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วนะคะถ่าหินอยู่ แล้วก็จุดตรงกลางนี่นะคะ มันเป็นเกาะเอาไปจับมันเฮ็ดหยังล่ะเฮ้ย เนี่ยเป็นเกาะนะคะ เป็นเกาะแล้วก็สิเฮ็ดเป็นต้นซากุระขนาดใหญ่นะคะ เป็นต้นซากุระยักษ์นะคะ ยังบ่ทันมีเวลาตัดแต่งซากุระนะคะ ต้องตัดซากุระแล้วก็เอ่อเก็บต้นไม้แล้วก็ ปลูกไปเรื่อยๆ ตัดไปเรื่อยๆนะคะ คาดว่าน่าจะใช้ประมาณ เป็นพู้นละร้อยเซตนะคะ ต่อไม้ซากุระนะคะ เป็นร้อยเซตถึงสิเฮ็ดแบบว่าต้นซากุระใหญ่ได้นะคะ แล้วก็หว่างหนึ่งนี่ก็เห็นแล้วเนาะบ้านบ้านหลังที่สองนะคะก็สิเป็นพื้นที่วงกลมขนาดใหญ่นะคะ เป็นเป็นวงกลมบักอย่างใหญ่เลย แล้วก็สิเฮ็ดต่อขึ้นแบบว่าเทิงฟ้านะคะ ต่อขึ้นเทิงฟ้าแล้วก็ เป็นทะลุใต้ดินนะคะ ใต้ดินร้อยบล็อกนะคะ ขึ้นบนฟ้าอีกสองร้อยบล็อกนะคะ ก็คือสิเฮ็ดเป็นเรือเรือเหาะเทิงๆนะคะก็สิพามาเบิ่งนะคะ เป็น อารยธรรมของฝนเองที่ฝน กำลังสรรสร้างนะคะ แล้ว ก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ดูคลิปของฝนจนจบเด้อจ้ะ ก็ตอนนี้ก็สิขอตัวไปแบบว่าดูแลผักดูแล หญ้าก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สิมา ค่อยๆขุดดินขุดหินแล้วก็ทำห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดที่มีขนาดใหญ่แบบเวอร์วังนะคะ เพราะว่าต้องการ ต้องการของมาอัปเกรดอุปกรณ์นะคะ ให้มันเป็นชุดสีดำสวยๆเลิศๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าใส่แบบนี้ไปก่อน ใส่ชุดแบบสีฟ้าๆไปก่อน <laughs> <laughs> ใส่แบบนี้ไปก่อน อ่า ฝนเล่นแบบว่าธรรมดานะคะ แบบเซอร์ไวธรรมดาไม่มีการเหาะไม่มีอวตารนะคะ ขิดก็คือต้องวิ่งใหม่นะ <laughs> แต่ว่ากำมวนดี เล่นผู้เดียวเฮ็ดแต่งคนเดียวนะคะ ปราสาทอันสวยหรูของฝนนะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะเอามาให้พี่ๆเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่า เอ่อ แต่งบ้านแต่งเรือน แล้วก็เป้าหมายสูงสุดก็คือเรือเหาะนะคะ เรือ <laughs> เรือเหาะที่อยู่บนดอยนู้นอยู่เทิงฟ้า ห่างจากสัน สัน สันมองนี้ขึ้นไปแบบประมาณ ประมาณสามร้อยบล็อกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่พิกัดความลึกที่ห้าสิบแปดนะคะ สิเจาะลงไปจนฮอด เอ่อ ติดลบสามสิบนะคะ เจาะลงไปแบบว่าลึกสุดๆเลย มันจะเป็นทรงกลมลงลึกนะคะ แล้วก็ขึ้นบนนะคะ ขึ้นบน ขึ้นบนไปประมาณ เอ่อ สองร้อย สองร้อยบล็อกนะคะ สองร้อย สามร้อยบล็อกนะคะ เพราะว่าเรือเหาะสิขนาดใหญ่แฮง <laughs> หาเฮ็ดมาก <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆเบิ่งนะคะ พี่ๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยเด้อจ้ะ ด้วยการกด กด Subscribe นะคะ สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะคะ กด Subscribe ฝนบ่มีช่องแยกนะคะ ก็สิเป็นแบบว่า อ่า เป็น playlist นะคะ playlist ของ Minecraft นะคะ ก็คือ อ่า ในช่อง YouTube นี่แหละ พี่ๆสามารถเข้าไปเบิ่งได้นะคะ ในช่องฝน เอส Jackson นะคะ ฝน เอส Jackson แล้วก็ตัวเกมนะคะ เป็น House of Raindrop นะคะ ก็คือฝนน่ะ อยู่ มาอยู่พะเยาแล้วแบบว่า บ่ค่อยมักฝนตก มักแบบว่าฝนหย้อย ก็เลยเอิ้นชื่อเจ้าของว่า Raindrop นะคะ ก็คือฝนหย้อย ฝน ฝน ฝนตกแบบเม็ดฝนนะคะ นั่นแหละ ก็พาพี่ๆมาเบิ่งปราสาทส่ำนี้ละจ้า ปราสาทราชวังนะคะ เล่นผู้เดียวม่วนกรุ๊บ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ ที่ทักทายกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็น้องทำไมเออ เออ อย่างนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย